อืมถ้าสมมติว่าแดดไม่ดีหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะใช้วิธีการอบนะคะ
วิธีการอบค่ะ
ซึ่งก็ออกมา เป็นทีละแผ่นทีละแผ่นอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วจากนี้เราก็จะเอาไปปิ้ง
ค่ะ ไปปิ้ง
ค่ะ คิดว่าน่าจะเร็วหรือว่าสะดวกกว่าการผึ่งแดดไหมคะคุณวาสนาหรือว่ามัน
ก็สะดวกกว่าค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องเป็นห่วงว่าฝนจะตกไหมอะไรไหม
หรือว่า อ่า อ่า
แต่ที่ผึ่งแดดก็คือเป็นการประหยัด
ใช่เพราะว่าอันนี้ก็คือต้องใช้พลังงานอันนี้จะเป็นตู้อบแบบใช้แก๊สหรือว่าไฟฟ้า
ใช้แก๊สด้วยไฟฟ้าด้วยอะค่ะ
อ๋อใช้สองระบบนะคะ ใช้แก๊สนี่คือแก๊สหุงต้มนี้นะคะ
แก๊สหุงต้มอะ
อ่ะเชิญเลยค่ะ โอ้งานมันละเอียดอย่างนี้นี่เอง <laughs> ทำทีละชิ้น ตายแล้วอย่างนี้กว่าจะได้แต่ละถุงที่เอาไปขาย
ใช่
โหไม่ใช่แบบเรื่องง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้ แล้วถ้าจะโบราณจริงๆก็คือต้องปิ้งด้วยถ่านแล้วก็
ๆปิ้งเตาถ่าน
เมื่อกี้เราติดเตาถ่านนี่ก็ไม่ใช่ก็มีเทคนิคด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่ว่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนสมัยใหม่ก็ติดลำบากอีก
ไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> ไม่ได้ติดไม่เป็น
อันนี้คือหม้อที่บอกว่าจะต้องเอามา กวนเอ้ยเอามาผสมกันใช่ไหมคะ
หม้อผ้าแต่นี่เป็นหม้อสมัยโบราณและ
อ่า
ตอนนี้ไม่มีขายหายาก
อันนี้ เขาไม่ค่อยตีกันนะ <laughs> เพราะว่า
ไม่ทำ
อันนี้จะต้องตีออกมาเลยนะคะอืม ทีนี้เดี๋ยวขอทบทวนนิดนึงนะคะ ผ้านี่ก็คือเราก็ผึ่งไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะถูกไหมคะผึ่งไว้
ค่ะ
นี่นะคะ
ปากหม้อ
อ๋อ
สมมติ
อ่า
เดี๋ยว
สมมติสมมติ
เอาผ้านู้นผ้ามี เดี๋ยวเอาผ้า
ค่ะ
ตรงนี้
อันนี้ต้องรออะไรไหมคะ
รอถ่าน
รอถ่านนะคะเอออย่างนั้นเราก็คุยกันตรงมุมนี้อีกทีหนึ่ง
รอถ่านแดงค่ะตอนนี้
สนุกจังเลยชอบ <laughs> แต่ให้ทำเองนี่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะหนูไม่
ค่ะ
สงสัยจะไม่ไหวอะ อันนี้ จะเรียกว่าเป็นหม้อทรงแขกหรือเปล่าคะ <laughs> ทรงโบราณไม่ใช่ทรงแขก
แบบทรงแขกไง
ทรงแขกเหรอคะ
สมัยโบราณเมื่อครั้งคุณย่าเขาทำหรือยายฉันทำอ่ะนะ
ยายคุณยาย
มันเป็นหม้อทองเหลือง
อ๋อ
เป็นหม้อทอง
อ่ะใบนั้นยังอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่โห มันปรุหมดปรุหมด
ไปแล้ว
ทำเสร็จปรุหมดแล้วแถวเนี้ยก็เลยขายไป
อืม
แล้วก็ตอนนี้ไปหาซื้อไม่ได้แม่เขาก็เลยไปซื้อหม้อนี้มา
อ๋อ อืม
อันนี้อยู่ได้นานนะ
อันนี้อยู่ชุดเดียวกันใช่ไหมคะถาดอันนี้ค่ะ
โอ้โหศาสตร์ในก่อนฉันไม่เกิดมั้ง
โอ้
มันมีอยู่คู่หนึ่งเนาะ
รับโทรศัพท์ป้า
ฮัลโหล อะไร ไม่เป็นไรหรอก
มันดีชอบ
อันนี้คือ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดจะให้
นี่คือผ้าเราต้องกรุ
ใช่ถ้าจะให้เรา
เย็บเองอีกต่างหากเพื่อให้เหมาะสมกับปากหม้อด้วย
ค่ะ ถ้าจะผูกหม้อนะเดี๋ยวต้องชุบน้ำผ้าแห้งไม่ได้
ค่ะทุกอย่างต้องเปียกค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าข้างล่างนี่ไม่ต้องใส่ข้างในหม้อนี่ไม่ใส่อะไรเลย
ตอนนี้ยังไม่ใส่เดี๋ยวพอผูกเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำกรอก น้ำใส่
น้ำเข้าไปข้างในอ๋อเพื่อเหมือนกับการนึ่ง
ค่ะแล้วก็ตั้ง ใช่ค่ะ
อย่างหนึ่งแต่ว่า
ใช่ค่ะ
นึ่งนึ่งนึ่งโดยที่ว่าเราใช้ผ้าปิดเพื่อให้เป็นระบบปิด
ใช่ค่ะ เป็นไอน้ำขึ้นมา
อ่า โอ้แล้วนี่คือเจาะรูโอ้โหนี่คื
เจาะรูให้ไอน้ำขึ้น
อเทคโนโลยีแบบ
อันนี้ภูมิปัญญา
เออ
ของคนโบราณ
ต้องมานั่งเจาะค่ะค่ะ
แล้วเราก็เอาเชือกผูก
อ่า เชือกนี่ก็คือ นี่เราก็เชือกดั้งเดิม
หาได้ทั่วๆไป
อืม
เชือกนี้หาได้ทั่วๆไปค่ะ แต่เวลาผูกเนี่ยก็ยากอีก
จริงๆจริงๆแล้วก็คือในเนี้ยเราต้องใส่น้ำ
ต้องใส่น้ำค่ะ
แล้วก็ไปตั้
ใช่ค่ะ
งไฟ
ใช่ค่ะ
ไฟนี่อ่อน
ไฟนี่ต้องให้เดือดแบบไม่อ่อนนะต้องแรงเพราะว่า
อ่อน อ่อนแรง อ๋อ รอให้น้ำรอให้น้ำเดือดด้วย
เดือด เดือดจนมีไอพุ่งขึ้นมาถ้าเกิดว่าเรา
อ๋อเราก็สังเกตจากตรงนี้ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วเราเอาแป้งที่
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่า เอาแป้งที่เราทำผสมเอาไว้
โม่เสร็จแล้วอะที่ค้างคืนแล้วก็
ค่ะ
โม่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ใส่ส่วนผสมนี่คือสมมุติว่าเราทำข้าวเกรียบงา
ละเลง
เราก็เอางาผสมทีละแผ่นทีละแผ่นอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ใช่เราผสมในหม้ออีกใบหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ผสมเสร็จเราก็ ตักจากหม้ออีกใบหนึ่งมาละเลงใช่ค่ะ
ผสมทั้งหมดคือแป้งโม่งาน้ำตาลเกลือสมมุติมีเกลือค่ะสมมุติสูตรมีเกลือก็ใส่ไปแล้วก็ต้องผสม
ใช่ค่ะ ผสมตามสูตรหมดเลยค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
mix เอ็กเคล้าให้กันก่อน
ผสมให้เข้ากันให้ดี
อ่า มันก็จะเป็นน้ำแหย่ๆเพราะว่าตัวโม่แป้งมันก็มีน้ำอยู่
พอได้ที่ ใช่ พอได้ที่
แล้วเสร็จแล้วก็หยอดทีละ
ใช่
หนึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนแล้วก็ละเลง
หยอดหนึ่งช้อนแล้วก็ละเลงให้แผ่นสวยงาม
อืมอืม
จะแผ่นเล็กเป็นแผ่นใหญ่ก็แล้วแต่เรา
โอ้โหเทคนิคการทำผ้าก็ต้องทำชายอย่างนี้ด้วยเหรอฮะเพื่
ใช่ค่ะเพื่อจะให้ตึง
อให้เกิดระบบปิด
อันเนี้ยจะได้ตึง
อ่า
ถ้าเราหย่อนนะถ้าผูกผ้าไม่ได้ที่ก็จะละเลงไม่ได้แผ่นไม่สวย
แผ่นก็ไม่ได้แผ่นก็ไม่ได้อืม ความตึงนี่เรารู้ได้โดยการ
ต้องผ้านี่ต้อง เนี่ยม้วน
หรือประสบการณ์
ถ้าเกิด
อ๋อม้วนแน่น
ก็มัน เพิ่น ก็ต้องประสบการณ์ด้วยถ้าผูกบ่อยๆเนี่ยจะรู้ไปโดยอัตโนมัติ <laughs> อย่างเงี้ยแน่นแล้วอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าเกิดเด็กหัดใหม่
อืม ว่า ว่าอย่างเงี้ยโอเคแล้วอืม คุณวาสนากว่าจะทำได้นี่คือใช้เวลานานไหมคะ
แต่ถ้าตัวเองคนใจรักอะไม่นานนะคะเพราะว่าเราชอบแต่ถ้าที่ฝึกจากฝึกเด็กมาตอนนี้อบรมเด็กไปด้วย
หรือว่าเริ่ ม นะฮะ อืม ปกติแล้วเด็กธรรมดาธรรมดาที่ไม่เคยรู้เทคโนโลยีพวกนี้มาก่อนเนี่ยเขาใช้เวลาอ๋อ
ไม่นาน ใช้เวลา1 สัปดาห์
ก็ต้องแล้วแต่เด็กด้วย
ละเลงได้สวยเลย
เหรอฮะอืม
ฝึกแล้วเนี่ยตอนนี้ฝึกเด็กแล้ว
เมื่อหลังพาหลานมาฝึก <laughs> เออเด็กสมัยนี้เขาจะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแล้วค่ะแล้วทีนี้
ไม่รู้จักรู้แต่ว่าทานข้าวเกรียบแต่ไม่รู้จักว่าเอ๊ะวิธีการทำ
แล้วเขาไม่มีความอดทนแล้วเด็กเด็กสมัยนี้แม้กระทั่งผู้ใหญ่สมัยนี้ก็ตามไม่มีความอดทนที่จะทำเพราะว่า
มันยากแค่ไหน อืม ใช่ ใช่ ใช่
ใช้เวลา ใช้เวลาเยอะทำตรงเนี้ย แล้วก็ต้องทำแบบปานีต
อืม
ถ้าเราจะมาทำแล้วหมดแล้ว ได้เงินเดือนก็ดีแต่ตรงเนี้ยทำยากแล้วก็ได้เงินน้อย ก็เลยไม่ค่อยมีคนจะสืบต่อไป เนี่ยตรงเนี้ยต้องรัดเอาไว้ให้แน่นเพราะว่าถ้ารัดไม่ดีเวลาเราละเลงไปผ้าที่เราม้วนไว้อะจะหลุดออกมา โดนไฟ
อืม กลายเป็นเรื่องใหญ่อีก <laughs> โห
กลายเป็นเรื่องใหญ่ไหม
แล้วรอบหนึ่งหมายถึงว่าวันหนึ่งที่เราแช่แป้งเนี่ย
ค่ะ
เราทำไว้สำหรับเพื่อให้ได้ข้าวเกรียบสักประมาณกี่แผ่นคะ
500 แผ่นค่ะ
500แผ่นนี่คือมินิมัมเอ็มคือวันหนึ่งอัตราการผลิตต่อวัน
วันหนึ่ง ใช่ค่ะ
500แผ่นนี่ ถ้า นับตั้งแต่เวลาที่เรา ผสมตรงเนี้ยเริ่มผสมแล้วก็เอามาปิ้งเนี่ยใช้เวลา
เวลาตั้งแต่
กี่ชั่วโมงคะ
นับตั้งแต่โม่ต้องนับตั้งแต่โม่เพราะว่าเราทำวันเดียวเสร็จ
ตีสี่ อ๋ออ่ะ
โม่เนี่ย เราตื่นตีสี่
คือโม่ตีสี่ตีสี่
ตีสี่พอโม่เสร็จเราก็ทำตามขั้นตอนมาผูกหม้อตั้งน้ำพอตั้งน้ำทิ้งไว้เราก็ไปผสมแป้งให้ได้ที่พอผสมแป้งเสร็จก็พอดีน้ำเดือด
อืม อืม อืม
น้ำเดือดเราก็ลงมือละเลงเลย
อืม
เสร็จประมาณเที่ยง หนึ่งหม้อ
อืม
หนึ่งหม้อนี่คือแป้ง2.5 กิโล จะเสร็จประมาณเที่ยง ตั้งแต่ตีสี่
แป้ง 2 กิโลครึ่ง แล้วข้าวที่ใช้อะฮะ
ข้าวนั่นแหละ2 กิโลครึ่งค่ะ
เอาข้าว2 กิโลครึ่ง
ที่เอาไปแช่
แต่ว่าที่บอก2 กิโลครึ่งนี่รวมทั้งเป็นตอนที่มันเราโม่แล้วคือเป็นน้ำ
ไม่เป็นน้ำ
หรือว่าตัวข้าว
เป็นน้ำเป็นน้ำต่างหากเพราะเราต้องมีส่วนผสมอื่นอีก
อ๋อตัวข้าวใช้ 2 กิโลครึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่แหละคือจะได้ แผ่นข้าวเกรียบมา 500
500 แผ่น
ก็คือเที่ยงแต่ตีสี่ถึงเที่ยงยังไม่นับ
เที่ยง ถึงเที่ยงไม่นับปิ้ง
กระบวนการปิ้ง
ใช่
ซึ่งปกติแล้วกระบวนการปิ้ง500แผ่นเนี่ยจะใช้เวลา
ก็ใช้จากเที่ยง
เนี่ยสมมุติว่าเราจะทำ
ถ้าทำสมมุติทำคนเดียวเลยอย่างเงี้ย
อ่า
จะทำคนเดียวเลย2ขั้นตอน ก็ตั้งแต่เที่ยงไปถึง5 โมงเย็น
อืม
ก็1 วันพอดี
โอ้ หนึ่งวันทำงานพอดี
1 วันทำงาน
<laughs> ใน500แผ่น
ได้500 แผ่น
โอ้
อันนี้คือเราไม่ต้องหยุดเลยนะเราหยุดไม่ได้เลยนะพักกินข้าวรีบๆๆแล้วก็มาทำต่อ
โอ้ถ้า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเพราะว่า อะไรอ่ะสมมุติว่าผึ่ง
เพราะว่าไงอะเราต้องทำเร็ว
นานไปก็ไม่ได้
เราต้องทำแข่งกับเวลา อย่างละเลงเนี่ยเราต้องเร่งให้เสร็จเที่ยงเพราะช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นที่แดดดี
อืม
เราจะได้ตากแดดได้เต็มที่
อืม อืม
พอเราเสร็จเที่ยงเนี่ยช่วงที่เราละเลงตอนเช้าแผงที่เราละเลงตอนเช้าเนี่ยจะกลับมาปิ้งได้เลย
อ๋อ
และแผงที่เราละเลงช้าไปช้าไปก็จะค่อยๆแห้งมาเรื่อยๆค่อยๆแห้งหมุนเวียนมาพอดีพอถึงเย็นก็แผงสุดท้ายก็แห้งแล้วก็ปิ้งหมดพอดี
มันก็เลย หมุนเวียนมาพอดี เป็นจังหวะ อ๋อ แต่ถ้าอบนี่ก็คือ
อบนี่เร็ว
ได้เลยอ่า
อบนี่เร็วแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงได้อย่างใจ
มันได้ดั่งใจ ค่ะแต่ว่าไม่ประหยัดพลังงาน
อันนี้ต้องเอาน้ำใส่ให้ไหมคะ ต้องเอาน้ำใส่อะไรอย่างนี้ไหมคะตั้งเตาไหมแต่มันไม่ได้ละเลงอะ
ก็คือ อ๋อไม่ได้ละเลงก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างนี้แหละค่ะ
เนาะ ไม่เป็นไรอันนี้คือเป็นตัวอย่างถ้า
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ เอาแป้งมาละเลง ไม่มีปัญหา เอาปิ้งเนี่ยสนุก <laughs> แล้วเวลาผึ่งเนี่ยค่ะเราพลิกกลับด้านเนี่ย มันก็จะได้เป็นลักษณะนี้เหมือนกัน ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ออกมาแล้วแล้วจากนั้นเราก็มา ปิ้ง นี่สาธิตการปิ้ง
ปิ้งเนี่ยถ้าไฟเนี่ยถ้าต้องให้ถ่านแดงถ้าถ่านไม่แดงหรือมีเปลวไฟอยู่ก็ไม่ได้เพราะว่าข้าวเกรียบจะเหม็น
อืม
ไฟเหม็นกลิ่นอะ มีกลิ่นไฟ
อ๋อ
ถ้าถ่านแดง
มีหน้าที่ชิมข้าวเกรียบเอ๊ะรู้สึกข้าวเกรียบ กลิ่นคือจะมีกลิ่นแต่ของเฉพาะกลิ่นสมุนไพรที่ใส่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีกลิ่นแบบไม่หืนไม่อะไร
เพราะว่าเราต้อง ไฟต้องให้แดงเลย
อืม
ไฟเป็นเปลวลุกขึ้นมาก็ไม่ได้
อืมอ๋อ ก็คือ ตัวไฟตัวถ่านติดแดง
ให้ติดแดงให้หมด
อืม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  โอ้เตาเนี่ยนะคะผลิตวันหนึ่ง500แผ่นโอ้โห
ทำแบบว่าเนี่ยเป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้เลย
พอเพียงค่ะ
ทำไปเรื่อยๆแบบไม่ต้อง
อ่า แต่ว่ามีออเดอร์ทุกวันใช่ไหมคะ
มีออเดอร์ทุกวันโทษนะ
มันเก็บได้นานเท่าไหร่ไหมคะ
เก็บได้นาน
กว่ามันจะหายกรอบ
ถ้าเราใส่ปิด ไม่ให้อากาศเข้าได้อะนะ
ใส่ถุงปิดปกติ
อยู่ได้ที่ทดลองตอนนี้3 เดือนยังไม่กรอบยังกรอบอยู่เลย
ยังมีไม่มีปัญหาเลย
ยังไม่มีปัญหา
อันนี้คือถาดสำหรับปิ้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นจริงๆขอโทษนะคะ ทำไปต่อเลยค่ะ
อืม
คือสงสัยว่ามันกรอบแล้วทำไมต้องมาปิ้ง
อ๋อ
เพื่อให้เกิดความ
คือเป็น ยังไง หมายถึงว่าเป็นขนมอันนี้ต้องเป็นแบบนี้ไง
อ๋อนี่คือกระบวนการอยู่แล้วใช่ไหมคะ
กระบวนการของขนมเนี่ยของข้าวเกรียบมอญเนี่ยต้องเป็นแบบ
นี่ก็คือปิ้งกลับไปกลับมานี่อีกนะคะกว่าจะได้หนึ่งแผ่น
วิ่งกลับไปกลับมา
แล้วต้องให้มันมีเนื้อเท่าๆกันหมายถึงว่าสี ที่ถูกผ่านการปิ้งเนี่ย เท่ากันหมดเลยทั้งแผ่นใช่ไหมคะ
ค่ะประมาณ
ไม่ใช่ว่าแหว่งแหว่ง แล้วนี่ก็คือรีบรีบพับ
ต้องรีบพับถ้าเกิดว่าเราพับช้ากรอบ
แล้วก็ ไม่กรอบอีก
กรอบมากไฟแตกหมดพับไม่ได้
หัก หักไม่เป็นลูก
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
จะโอ้ย